โอเคครับ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นเปสกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็จะมีฟิวเจอร์หรือไอคอนที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ดูซิว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากไอคอนก่อนเลยนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ ไอคอนที่มาใหม่นะครับ ก็เป็นไอคอนมาติด <laughs> อ่านถึกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ไอคอนมาติดมั้งครับ นี่ครับ ก็มีโรเบโตคาร์ลอสครับผม ตำนานบราซิลนะครับ แล้วก็มีเบนเซม่านะครับ นี่ก็มีหลายตัวเลยครับ โอ้โห แล้วก็มีไอคนนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ผมขอโทษกันด้วยนะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ นี่นะครับฟิวเจอร์ใหม่ที่เข้ามาวันนี้นะครับ เขาให้เราล็อกอินเข้าเกม เราจะได้สุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็สุ่มไปแล้วนะครับ ผมทำคลิปไปแล้วแต่คลิปผมมันไม่เห็นนะครับ มันแบบเป็นหน้าจอมืดทั้งคลิปเลยครับ โอ้โห ผมนี่ครับก็มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ เดี๋ยวผมไปดูสปีดก่อน สปีด 88 เองเหรอ ก็ไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีลีโอเนลเมสซี่นะครับ แล้วก็มีเลวานดอฟสกี้นะครับ แล้วก็เนย์มาร์จูเนียร์นะครับ แล้วก็มีคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าคีเลียนเอ็มบัปเป้สปีดเท่าไหร่ 97 เองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฮาแลนด์นะครับ นี่ครับ ฮาแลนด์สปีดเท่าไหร่ ฮาแลนด์ เออร์ลิงฮาแลนด์ โอ้โห ฮาแลนด์สปีดเยอะกว่าเอ็มบัปเป้อีกนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าชีวิตจริงอะสปีดเร็วกว่าจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับก็มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับจากลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็มีแวร์กิลฟานไดนะครับ แล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับ แล้วก็เป็นจาดอนซานโชจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นี่นะครับแต่ผมไปดูก่อนว่าสปีดเท่าไหร่นะครับ สปีด 92 โอ้โห แล้วก็มีมาคัสแรชฟอร์ดนะครับ สปีดเท่าไหร่เอ่ย ผมต้องการตัวที่วิ่งเร็วๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสุ่มให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสปีดมาคัสแรชฟอร์ดก่อนนะครับ 96 ก็ถือว่าได้อยู่นะครับโคตรเร็วอ่ะ นี่ครับก็มีกองหน้ายูเวนตุสนะครับ แล้วก็ อันนี้กองกลาง อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้ครับ แต่ผมคุ้นอยู่อะ คุ้นอยู่ นี่นะครับ ผมสุ่มไปผมได้ตัวนี้แหละครับ เนี่ย ผมได้ตัวนี้ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ คอมเมนต์ ฝากคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยผมได้ตัวนี้แหละ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็มารีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ช่องไอ Channel ด้วยครับ ไปละ